นี่จะพามาทำวิธีทำโยเกิร์ตนะครับง่ายๆ ใช้นม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่เข้าไปเลย เอานมที่เราซื้อมาเนี่ยครับ นม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีขบวนการต้มหรืออะไรเลยนะครับ นมที่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์มาแล้วนะครับ เออเนาะอย่างนี้เนาะเอานม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่นะครับอ่าทีนี้เราก็เอาโยเกิร์ตที่เราทำทิ้งไว้แล้วเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ก็ใส่ไปปริมาณที่แบบเราพอใจเลยแค่ไหนก็ได้นะครับนี่โอ้โหยิ่งโยเกิร์ตที่เราทำทิ้งไว้ โยเกิร์ตก็จะมีสองส่วนส่วนที่เป็นนมนะครับ อันนี้ส่วนเรียกส่วนที่เป็นนม อ่าเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็คือ ส่วนที่เป็นเวย์นะครับ ก็คือน้ำเหลืองๆเนาะเราจะใช้ส่วนที่เป็นนมใส่เข้าไปแล้วก็คนคน คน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  แล้วก็ปิดฝาเก็บไว้นะครับ แค่นี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงในอุณหภูมิห้องบ้านเราเนี่ยกำลังดีเลยนะครับ แค่นี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการทำโยเกิร์ตง่ายๆเนาะ ปิดฝาเก็บไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง เสร็จวิธีครับ เสร็จวิธีการทำโยเกิร์ตเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ โอเค ง่ายเนาะ ง่ายๆครับ